สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้เกียวโตก็จะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องคุณคือใครนายนำชิน ในตอนที่ 13 และ 14 ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันได้เลยค่ะพระเอกสงสัยทำไมเขาถึงพูดออกไปแบบนั้นนำชินบอกเขาแค่ล้อเล่นทำไมพระเอกต้องซีเรียสด้วยพระเอกห้ามนำชินอย่าล้อเล่นกับนางเอกแบบนั้นอีกนำชินก็รับปากแต่พระเอกรู้จะหึงจริงๆนางเอกบ่นที่พระเอกคอยช่วยเหลือนำชินอยู่เรื่อยแล้วยังให้ถามคำถามที่ทำให้ดร.โรราลำบากใจนำชินทำไปเพราะอยากให้พระเอกเจ็บพระเอกก็เข้าใจเขาถึงได้พูดทุกอย่างที่อยากพูดกับแม่บอกให้แม่ไม่ต้องห่วงเขาอีกเขามีนางเอกแล้วนางเอกชอบที่พระเอกพูดแบบนั้นพูดให้ฟังบ่อยๆล่ะแล้วก็อย่าไปพบเจ้าบ้านนำชินอีกด้านเยนาก็ไม่ค่อยพอใจที่นำชินทำแบบนั้นกับนางเอกนำชินอ้างเขาแค่อยากกวนเล่นๆเพราะมันตลกที่นางเอกชอบหุ่นยนต์เมื่อเห็นแม่กลับมานำชินจึงแกล้งถามว่าแม่ไปไหนมาไปเจอใครมาใช่ไหมแต่ดร.โรรากลัวนำชินไม่สบายใจจึงบอกว่าแม่แค่ไปเดินเล่นทำให้นำชินไม่ค่อยพอใจที่แม่โกหกเขาดร.โรรานึกถึงตอนที่พระเอกขอบคุณเขาที่สร้างเขาและดูแลเขาเป็นอย่างดีเขาจะไม่ลืมก็รู้สึกเศร้าเดวิดเขาบอกนางเอกว่าเขากำจัดดิวสวิตไม่ได้เพราะเขาไม่มีความสามารถพอแต่เขาจะลองถามดร.โรราดูว่าพอจะมีวิธีไหมนางเอกเป็นห่วงพระเอกจึงมาหาพระเอกบอกเรื่องที่ยองฮูบอกให้เขากลับเข้าออฟฟิศและไปที่บ้านด้วยนางเอกบอกเธอไม่ชอบให้พระเอกอยู่บ้านนั้นเลยพระเอกบอกแค่ไม่นานหรอกนางเอกเลยพันมือพระเอกให้เหมือนนำชินที่ได้รับบาดเจ็บนางเอกถามพระเอกตอนนั้นเขารู้สึกถึงจริงหรอเขาโกรธและไม่อยากเห็นหน้านำชินด้วยพระเอกบอกเขาทำไปก่อนตัดสินใจเขาไม่รู้ว่าหึงเป็นยังไงนางเอกจึงอธิบายมนุษย์หลายคนก็ไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันอารมณ์ของเขาก็แฝงในการกระทำคนอื่นอาจไม่รู้แต่เธอรู้พระเอกสงสัยอารมณ์แฝงในการกระทำมันคืออะไรแต่เมื่อเห็นนางเอกเข้าไปกอดคอกับน้องๆในค่ายเขามองด้วยสายตาที่ดุดันจนน้องๆสงสัยทำไมนางเอกต้องพวกเขาแบบนั้นพระเอกเลยบอกอารมณ์แฝงในการกระทำด้านจงกิวก็มาหานำชินเมื่อเห็นนำชินไม่เป็นอะไรมากก็โล่งอกนำชินแซะแปลกดีที่ได้ยินคำนี้จากคนที่พยายามฆ่าเขาทำไมถึงอยากฆ่าเขาเพราะเขารู้เรื่องเกี่ยวกับพ่อหรอและเพราะจงกิวคิดฆ่าเขาเจ้าหุ่นยนต์งี่เง่านี่ถึงได้แสดงเป็นเขาตอนนี้จงกิวรู้จากนำชินแล้วว่านำชินที่เขาเห็นแท้จริงก็เป็นแค่หุ่นยนต์ที่แม่เขาสร้างขึ้นมาจงกิวพยายามแถเขาไม่รู้จริงๆว่าทำไมนำชินถึงไปที่นั่นนำชินเลยพูดเรื่องผู้ชายที่สะกดรอยตามตัวเขาตายไปแล้วเป็นการฆาตกรรมอำพรางชนแล้วหนีเยนาบอกเขาเยนาเธอรู้ข้อมูลดีๆพอๆกับพ่อของเธอจงกิวได้ฟังก็ไม่พอใจเมื่อเยนารู้ว่านำชินจงกิวมาหาโดยไม่บอกเธอก็ไม่พอใจไม่คิดถึงใจเธอบ้างเลยเขาเรียกพ่อเธอมาเพื่อคุยเรื่องฆ่ากันงั้นหรอนำชินอ้างไม่รู้จะดีกว่าเขาไม่อยากเห็นเธอเสียใจเยนาตอบว่าเธอหักหลังพ่อเพื่อเขาเธอมีสิทธิ์รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเจ็บหรือเปล่าปล่อยให้เธอเป็นคนตัดสินใจเองดังนั้นอย่าพยายามหลอกเธออีกนำชินดึงเยนามากอดและขอโทษเธอรู้ดีว่าเขาเหลือเธอคนเดียวเยนาขออย่าเจอกับพ่อเธออีกนะเตอโรราเห็นนำชินกอดเยนาและได้ยินเรื่องที่ทั้งสองคุยกันจึงถามนำชินเรียกจงกิวมาที่นี่หรอ นำชินบอกเขาอยากรู้อะไรบางอย่าง แต่เขาจะบอกแม่ทีหลังว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้ดรโรราสงสัยว่าลูกชายคิดอะไรอยู่ เกิดเรื่องอะไรระหว่างเดินทางไปหาแม่ แต่แม่กลับรู้สึกว่าแม่ทำอะไรเพื่อลูกไม่ได้เลยนำชินบอกเขาไม่ได้จะไปที่นั่นเพื่อเจอแม่ เขาไม่เจอแม่มา 20 ปีแล้วทำไมเขาต้องอยากเจอด้วย เขาแค่อยากเช็คเรื่องอะไรบางอย่าง แต่พอเห็นแล้วมันกลับไร้ความหมาย เขาไม่น่าไปเลย เขาควรมีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องรู้เรื่องอะไรทำให้ดรโรรารู้สึกไม่สบายใจที่เห็นนำชินเป็นแบบนี้ตงกิวมาบอกปู่เรื่องที่นำชินรู้เรื่องการตายของพ่อเขา ปู่ก็คิดว่ามันเป็นไปได้ ขณะที่พนักงานกำลังดูภาพหุ่นยนต์นำชินตอนเด็กพระเอกก็เข้ามาทักทายและเข้าประชุมกับพนักงาน หลังจบการประชุมทุกคนจึงชวนกันไปกินข้าว ดรโรรามาสายจึงขอเลี้ยงข้าวทุกคน พระเอกเห็นสีหน้าดรโรราไม่สู้ดี จึงให้นางเอกเข้าไปก่อนเดี๋ยวเขาตามไป ไม่นานพระเอกก็กลับมาพร้อมกับยาแก้ปวดหัวให้ดรโรราทำเอาพนักงานชมว่าพระเอกเป็นลูกชายที่ดีมาก แล้วพักนี้เขาดูไม่เหมือนเดิมเลย แต่พวกเขาชอบนะ พระเอกบอกผมไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ แล้วหันไปถามนางเอกใช่ไหมนางเอกตอบใช่ค่ะ คุณไม่เหมือนเดิมแล้ว ปู่ถามยองฮุนว่าท่านควรยกบริษัทให้นำชินเมื่อไหร่ ตอนนี้เขาทำงานได้ดีทีเดียว และดูเขาจะพร้อมแล้ว นายเห็นตรงกันว่าชินคนนี้ดีกว่าชินคนก่อนทำให้ยองฮุนอึ้งไปไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ยองฮุนหันไปมองพระเอกและพูดกับปู่ ผมเชื่อว่าเขาพร้อมกว่าเมื่อก่อนมากคงจะดีถ้าจะยกให้เขาให้เร็วที่สุด ปู่เลยบอกยองฮุนลองหาวิธีให้เขาสืบทอดอย่างเงียบๆ เมื่อปู่ออกมาก็เห็นพระเอกจับเก้าอี้ด้วยมือซ้ายจึงเริ่มสงสัยว่าคนที่อยู่กับฉันตอนนี้ไม่ใช่พระเอกแต่เป็นนำชินตัวจริง ยองฮุนก็ตกใจเมื่อรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่พระเอกแต่เป็นนำชิน ตอนนี้เขาสับสนไปหมดนำชินไม่พอใจมากเมื่อรู้ว่าปู่ตั้งใจจะยกบริษัทให้พระเอกนำชินเลยเดินออกมา เมื่อเห็นนางเอกเดินอยู่จึงนึกสนุกเลยแกล้งทำตัวเป็นพระเอกและจะเข้าไปหาเธอ แต่ก็ต้องชะงักเมื่อเห็นพระเอกยืนอยู่ตรงหน้านำชินโทรถามพระเอกนายทำอะไรใครบอกให้นายออกมาได้ พระเอกบอกเขาเห็น GPS คุณกำลังเข้าใกล้นางเอกเขายอมทำตามเพราะเห็นคุณเจอคุณปู่ แต่กับนางเอกมันคนละเรื่องกันเขาแค่แสดงเป็นคุณ แต่คุณกับนางเอกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน เธอเป็นของผมคนเดียวเท่านั้นอย่าผมมาแบบนี้อีก แล้วพระเอกก็หันไปเรียกนางเอกนำชินแม้จะไม่พอใจแต่ก็ต้องยอมถอย เยนาไม่พอใจที่เห็นนำชินทำแบบนั้นนางเอกตอบว่าพระเอกที่นำชินมาขอสลับชุดแล้วเขาก็ยอม แถมเขายังถูกล็อกไว้ในรถของเยนาอีก เธอพยายามสงบสติอารมณ์ไม่ให้โกรธพระเอกชมนางเอกว่าสวยมากตอนที่เธอโกรธถ้าเขาเป็นมนุษย์นี่คือสิ่งที่เขาอยากพูด แล้วนำชินก็โทรหานางเอกบอกให้นางเอกลาออกเดี๋ยวนี้ผู้มั่นเขาไม่ชอบที่นางเอกอยู่กับหุ่นยนต์หน้าเหมือนเขา ถ้าเธอไม่ลาออกเขาจะควบคุมพระเอกดังนั้นลาออกไปซะทำให้นางเอกคิดหนักพระเอกเห็นนางเอกดูเครียดจึงถามว่าใครโทรมานางเอกกลัวพระเอกไม่สบายใจจึงโกหกว่าเยนาโทรมาขอบคุณ ปู่เรียกพระเอกมาพบและถามพระเอกว่าเขามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆพระเอกตอบผมไม่ต้องการอะไรครับเพราะถ้าผมต้องการอะไรสักอย่างแปลว่าเราไม่มีพลังที่จะครอบครอง ปู่ถามต่อเขาไม่อยากใช้ชีวิตในฐานะหลานชายของท่านหรอเมื่อได้คำตอบแล้วก็บอกให้พระเอกออกไป แต่ดูเหมือนปู่จะพอใจกับคำตอบของพระเอก ด้านนางเอกเห็นพ่อนอนหลับจึงเอาผ้ามาห่มให้พ่อตอบว่าเอาผ้ามาห่มให้ท่านทำไม แกมันเป็นลูกไม่รักดีนายเอกรู้เธอไม่เคยทำตามที่พ่อขอและจะไม่ทำด้วยพ่อยอมแพ้เถอะเธอจะไม่เลิกกับพระเอกแน่นอนเธอพยายามเลิกชอบเขาแล้วแต่ทำไม่ได้เธออยากอยู่กับเขาให้ถึงที่สุดเมื่อเห็นนางเอกร้องไห้พ่อจึงเข้าไปเช็ดน้ำตาให้ด้านปู่ก็พูดกับยองฮุนหากวันหนึ่งท่านตายไปท่านก็ยังห่วงบริษัทอยู่ดียองฮุนบอกท่านยังมีชินอยู่ไม่ต้องห่วงนะคะปู่ถามชินคนไหนชินคนเก่าหรือชินคนใหม่ท่านไว้ใจเขามากกว่าถ้าไม่พูดถึงเรื่องสายเลือดเขาเหมาะที่สุดที่จะบริหารบริษัทต่อจากท่านยองฮุนบอกว่าความจริงเขาก็ต้องการแต่เขาไม่อยากไขว่คว้าเขาไม่อยากมีชีวิตแบบท่านถ้าเขาทำไปเพราะความโลภเขาคงต้องทิ้งลูกชายหลานชายและระแวงทุกคนเหมือนกับท่านชีวิตแบบนั้นเขาไม่ต้องการหรอกครับปู่จึงถามยองฮุนนายคิดยังไงกับเจ้าหุ่นยนต์ที่เหมือนนำชินทำให้ยองฮุนตกใจที่ปู่รู้เรื่องนี้ด้วยพระเอกมาหานำชินเพื่อบอกว่านายจะไม่ลาออกนำชินคิดว่าเธอคงฟ้องพระเอกสินะพระเอกบอกว่าเปล่าเขาได้ยินทุกอย่างผ่านโทรศัพท์นำชินตอบว่าเธอเป็นบอดี้การ์ดของนายแต่นายไม่ใช่ตัวแทนของเธอฉันพูดกับเธอทำไมนายถึงมายุ่งพระเอกสวนกลับเธอไม่เกี่ยวอะไรกับคุณมีแต่เขาที่ไล่บอดี้การ์ดเขาได้นำชินถามลืมแล้วหรอว่านายถูกสร้างขึ้นมาแทนที่ฉันนายต้องทำตามที่ฉันสั่งพระเอกสงสัยทำไมผมต้องทำด้วยคุณคงสับสนผมช่วยคุณแต่คุณไม่ได้ควบคุมผมทำให้นำชินไม่พอใจจึงปาเหล็กจนกระจกด้านหลังของพระเอกแตกกระจายนางเอกมาเห็นก็ตอบว่าที่นำชินทำแบบนี้นำชินถามว่าพระเอกน่ารังเกียจเขาไม่รู้สึกอะไรไม่เจ็บหรือไม่มีอารมณ์จึงหยิบประแจปาพระเอกต่อแต่นางเอกเข้ามาขวางพระเอกจับมือนางเอกแล้วบอกให้เธอหลบหลังเขาเดี๋ยวเธอจะเจ็บนำชินเห็นก็ยิ่งไม่พอใจนายคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์งั้นดูกันว่าใครที่เป็นมนุษย์จริงๆจากนั้นก็หยิบประแจฟาดหน้าพระเอกอย่างแรงจนหน้าพระเอกมีเหล็กโผล่ออกมาพระเอกมองไปที่นางเอกเลยยิ้มให้ย้อนไปตอนที่นำชินเป็นเด็กตอนที่เขามาบอกกับแม่ว่าเขาไม่อยากไปกับแม่ดังนั้นถ้าแม่กลับมาเขาจะตายให้ดูนี่เป็นครั้งแรกที่เขาโกหกเพื่อปกป้องแม่จากปู่แม้เขาจะหวาดกลัวแค่ไหนเขาก็ทนได้แต่พอโตขึ้นหากเขาทำอะไรผิดยองฮุนก็จะโดนปู่ลงโทษแทนเขาจนครั้งหนึ่งเขาคิดจะหนีไปหาแม่แต่ก็โดนปู่ขู่จะทำร้ายแม่อีกเพื่อปกป้องแม่เขาจึงยอมทุกอย่างถึงเขาไม่มีแม่ก็ไม่เป็นไรจากนั้นก็ประชดปู่ด้วยการพาสาวๆมาโรงแรมแต่เขาก็ไม่ได้พิศวาสสาวๆพวกนั้นจนวันหนึ่งเขาบังเอิญได้ยินปู่กับจงกิวคุยกันเรื่องการตายของพ่อทำให้เขาได้รู้ว่าพ่อของเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายเขาจึงคิดจะไปสืบความจริงและให้ปู่รอดูความบันเทิงเขาพยายามให้คนสืบหาที่อยู่ของแม่เพราะเขาก็อยากพบแม่แต่หลังจากเจอพระเอกเขาก็คิดว่าแม่ทิ้งเขาไปแล้วสร้างหุ่นยนต์มาแทนเขาโดยที่แม่ไม่รู้เลยว่าเขามีชีวิตอยู่ยังไงแล้วตอนนั้นเขาก็ถูกรถชนเกือบตายอีกทำให้นำชินไม่พอใจและโกรธพระเอกมาฟาดเขาอย่างแรงจนประแจหักนายเอกตกใจที่หน้าพระเอกมีเหล็กโผล่ออกมาเขาไม่รู้สึกเจ็บอะไรดร.โรราเข้ามาและเรียกชินพระเอกกับนำชินก็หันไปพร้อมกันนำชินไม่พอใจเข้าไปกระชากคอพระเอกนายจะหันไปทำไมฉันคือนำชินตัวจริงนายเห็นดร.โรราซ่อมใบหน้าให้พระเอกก็กั้นน้ำตาไม่อยู่พระเอกปลอบอย่าร้องไห้เขาไม่เป็นอะไรทำให้นางเอกยิ่งเสียใจจนอยากออกไปข้างนอกเมื่อเห็นพระเอกออกมาด้วยใบหน้าที่สมบูรณ์เธอก็ดีใจและจับมือพระเอกออกไป นำชินอยากรู้แม่จะทำทุกอย่างเพื่อเขาใช่ไหมถ้าอยากให้เขารู้สึกดีขึ้นงั้นรออีก20 ปีเหมือนที่เขาเคยรอแม่ทำให้ดร.โรราเสียใจมากนางเอกบอกกับพระเอกพวกเราต้องทำให้นำชินกลับไปทำงานให้ได้เร็วที่สุดและพระเอกกับนำชินจะต้องสลับกันจนกว่านำชินจะปรับตัวได้นางเอกเจอกับยองฮุนที่ยืนรออยู่ยองฮุนมาบอกนางเอกเรื่องที่ปู่รู้ว่าพระเอกเป็นหุ่นยนต์แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ดังนั้นแม้นำชินจะฟื้นแล้วแต่เขาคิดว่าปู่จะไม่ปล่อยให้พระเอกกลับไปดังนั้นเขาต้องการให้ชินกลับไปทำงานให้เร็วที่สุดพระเอกกับนำชินจะสลับกันจนกว่าชินตัวจริงจะปรับตัวได้ยองฮุนขอให้นางเอกอยู่ข้างนำชินเหมือนตอนนี้นางเอกไม่อยากทำเธอเกลียดเขาจะตายแต่เมื่อยองฮุนบอกว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันคือเขาต้องปกป้องนำชินตัวจริงและนางเอกก็ต้องปกป้องพระเอกหากนางเอกยอมช่วยเขาก็จะช่วยเธอให้ถึงที่สุดเช่นกันวันรุ่งขึ้นยองฮุนบอกพระเอกว่านำชินจะเข้าบริษัทเขาจะสลับตัวกับพระเอกจนกว่าจะปรับตัวได้วันนี้จึงขอให้พระเอกไปอยู่ที่โรงยิมของพ่อนางเอกไปก่อนด้านพระเอกก็แวะมาหาปู่พอรู้เรื่องจากฮีดงว่าปู่เรียกฮีดงว่าชินจึงถามปู่แกล้งเป็นโรคสมองเสื่อมอีกหรือเปล่าทำไมถึงเรียกฮีดงแบบนั้นปู่บอกใช่ท่านแกล้งทำท่านแกล้งเป็นโรคสมองเสื่อมพระเอกเข้ามาจับมือปู่ก็รู้ว่าท่านโกหกครั้งนี้ปู่มีอาการสมองเสื่อมจริงๆปู่ห้ามพระเอกไม่ให้บอกใครถึงอาการของท่านพระเอกก็รับปากแต่ปู่ต้องสัญญาว่าจะไปหาหมอเมื่อพระเอกมาที่โรงยิมไม่เจอนางเอกก็โทรหานางเอกบอกยองฮุนขอให้เธอมาคุ้มกันนำชินจนกว่าเขาจะปรับตัวได้ตอนนี้ให้พระเอกอยู่กับพ่อไปก่อนแล้วเธอจะรีบกลับด้านตงกิวเห็นนำชินกลับมาทำงานก็รู้ว่านำชินติดกับดักที่เขาวางไว้แล้วนำชินทำตัวตามอารมณ์เหมือนพ่อของเขายังไงนำชินก็ต้องงับเหยื่อที่เขาวางไว้แน่นอนปู่เรียกพระเอกมาพบและบอกความจริงที่ท่านรู้ว่าเขาเป็นหุ่นยนต์พระเอกสงสัยหากปู่รู้ว่าเขามาแทนที่นำชินที่เป็นมนุษย์ทำไมไม่ไปเยี่ยมเขาปู่บอกท่านสนใจเขามากกว่ามนุษย์และหากพระเอกยอมอยู่ที่นี่ต่อเขาก็จะได้ทุกอย่างที่เขาต้องการพระเอกบอกหุ่นยนต์ไม่ทะเยอทะยานโดยเฉพาะถ้าแย่งคนอื่นมาหากนำชินรู้เขาคงจะปวดใจเพราะนี่เป็นของของนำชินเมื่อพระเอกออกมานำชินก็เจอเขาก็สงสัยว่าเขามาทำอะไรแต่เมื่อเห็นอาลงมาจึงบอกให้พระเอกหลบและผู้ตัวนายยอมกลับขึ้นข้างบนนำชินอยากรู้ทำไมพระเอกถึงไปอยู่ห้องปู่พระเอกขอโทษที่เขาบอกไม่ได้นำชินสงสัยพระเอกไม่ได้จงใจทำแบบนั้นใช่ไหมเขาเกลียดบ้านนี้แต่เขาก็เกลียดที่ต้องเห็นพระเอกอยู่ที่นี่มากกว่าพระเอกบอกเขาเป็นตัวแทนของคุณนี่ก็เป็นบ้านของเขาด้วยและขอให้นำชินอย่าใจร้ายกับฮีดงอีกนางเอกมาพาพระเอกออกไปและถามว่าทำไมเขาอยู่ที่นี่พระเอกบอกว่าเขาบอกไม่ได้เพราะสัญญากับปู่ไว้นางเอกก็เข้าใจและบอกให้พระเอกกลับไปก่อนพระเอกสงสัยทำไมกลับพร้อมกันไม่ได้นางเอกบอกเธอก็อยากไปเหมือนกันแต่นำชินต้องปรับตัวให้ได้ไวๆแต่ไม่ต้องห่วงเธอไม่ว่านำชินจะพูดอะไรเธอรับมือได้จากนั้นก็ถามพรุ่งนี้อยากไปเดทกันไหมพระเอกดีใจที่จะได้ไปเดทเหมือนคนทั่วไปนางเอกคิดถึงเรื่องราวของเธอกับพระเอกตอนอยู่ด้วยกันก็ยิ้มยังมีความสุขนำชินเห็นนางเอกยิ้มก็รู้ว่าคงกำลังคิดถึงพระเอกเป็นแน่นำชินสงสัยทำไมนางเอกถึงไม่สับสนระหว่างเขากับพระเอกทั้งที่ทุกคนสับสนเธอจำพระเอกได้ทันทีถึงเราจะอยู่ด้วยกันนางเอกบอกแค่ใช้สายตาก็บอกได้แล้วนำชินสายพลังแห่งความรักเธอชอบเขาขนาดนั้นเลยหรอ นายเอกถามทำไมถึงเกลียดพระเอกขนาดนั้น เขาไม่ได้เกลียดคุณ เขาคิดถึงคุณก่อนตัวเองซะอีก วันรุ่งขึ้นหลังจากดรเดวิดรู้ว่าดรโรล่าไม่สบาย ยองฮุนก็บอกให้นำชินไปเยี่ยมหลังเลิกงาน แต่นำชินก็ดูเหมือนไม่สนใจผิดกับพระเอก เมื่อเดวิดโทรบอกว่าดรโรล่าไม่สบาย เขาก็รีบมาดูแลเธอทันทีจนเดวิดชมว่าพระเอกเป็นเด็กดี พระเอกขอคุยกับเดวิดเรื่องที่คุณปู่รู้ว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ เดวิดมีความสัมพันธ์ยังไงกับปู่ทำไมเดวิดถึงหลอกแม่ เดวิดอธิบาย เราต้องใช้เงินเพื่อสร้างเขา ถ้าไม่มีเงินสนับสนุนนักวิทยาศาสตร์ก็ทำต่อไม่ได้ เดวิดรับปากจะอธิบายทุกอย่างกับดรโรราเอง ขณะที่พระเอกคุยกับเดวิดนำชินก็มาได้ยินทุกอย่างทำให้เขายิ่งไม่พอใจปู่ด้านในก็แต่งตัวสวยมายืนรอพระเอก แต่พระเอกกลับเดินไป เขาจำเธอไม่ได้ทั้งที่เธอยิ้มหวานและโบกมือให้นายเอกเรียกพระเอกแต่เขากลับถามคุณเป็นใครกันเราไม่เคยเจอกันมาก่อนทำเอานางเอกงอน แต่งตัวออกไปเดทแต่กลับจำกันไม่ได้งั้นเธอไปสนุกคนเดียวดีกว่า พระเอกจึงรีบจับมือทันทีผมล้อเล่นไปกันเถอะนายเอกเห็นร้านหมอดูจึงพาพระเอกเข้ามาดูดวง หมอดูบอกพระเอกเขาไม่มีดวงคุณเลย เขามีพลังงานเหล็กเต็มตัวไปหมด จากนั้นก็ถามด้วยความสงสัยคุณเป็นเหล็กหรอ เล่นเอานายเอกกระซิบบอกพระเอกหมอดูดูแม่นจริงๆนายเอกเห็นชายคนนึงนั่งเล่นเปียโนจึงถามพระเอกเล่นเปียโนได้ไหมพระเอกบอกไม่ได้ แต่เมื่อนายเอกชื่นชอบจึงโหลดวิดีโอของนักเปียโนมาดูพอชายคนนั้นเล่นจบพระเอกจึงเดินไปเล่นเปียโนนายเอกฟังเพลงที่พระเอกเล่นและคิดถึงคำพูดที่เขาบอกว่า จากนี้ไปการปกป้องเธอต้องมาเป็นอันดับแรก เมื่อเธอมีอันตรายเขาจะมาช่วยเธอทุกครั้ง นายเห็นสาวๆพากันถ่ายรูปพระเอกก็หึงขึ้นมาทันทีรีบเข้ามาบอกเธออยากไปดูหนังพระเอกก็ตามใจ นายเห็นพระเอกกินป๊อปคอร์นจึงถามเขาได้รสชาติไหมพระเอกก็ส่ายหน้าและหยิบให้นางเอก จากนั้นก็ถามว่ารสชาติเป็นยังไงนายเอกบอกหวานมั้งพระเอกแซวหวานเพราะอยู่กับเขาหรอทำเอานางเอกเขินไม่น้อย ตอนดูหนังนายเอกกินป๊อปคอร์นพระเอกก็คอยป้อนน้ำให้เมื่อเห็นนายเอกร้องไห้เพราะมันเศร้าก็มองเธออย่างไม่ละสายตา แต่ก็รู้ว่าเขาไม่ต้องกอดเธอพระเอกเห็นน้ำตานางเอกเป็นประกายตอนที่ไหลออกมาก็จดจำไว้ เมื่อเห็นเธอเช็ดน้ำตาก็อาสาไปเอาทิชชู่มาให้หลังได้ทิชชู่พระเอกก็มาเช็ดน้ำตาให้นางเอกนางเอกขอบใจแล้วทั้งสองก็ดูหนังกันต่อ ขณะที่นางเอกเห็นพระเอกน้ำตาไหลก็อึ้งไปคิดว่าเขามีน้ำตาขึ้นมาจริงๆนำชินเห็นนางเอกอึ้งไปจึงถามไหนเธอบอกว่าไม่มีทางสับสนไงทำให้นางเอกตกใจ ส่วนพระเอกตอนนี้ก็มานั่งหลับแน่นิ่งอยู่ในรถคันหนึ่งเพราะนาฬิกาแบตเตอรี่โดนถอดออกก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 3 และ 14 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เกียวโตด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ